ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่อง BBKANOK Channel นะคะ BBKANOK Channel ค่ะ ค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยว
มาใส่นี่มาใส่นี่
Papa Beach นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ว่าสิสวยส่ำใด คนมาแบบหลายเด้อพี่น้อง
อืม
หม่องจอดรถก็หลายหม่องจอดรถกว้างนะคะพี่น้อง
คนโหดเลย
มาเที่ยวกันได้เลยเนาะพี่น้อง
อยู่ใส่อยู่ใส่
อยู่ ชลบุรีนะคะ
อยู่พัทยามั้ง
พัทยา บ่ไกลจากพัทยานะ
แล้วกี่เรียนเปล่า
<laughs> จำ GPS มาจากหาดจอมเทียนมาก็ประมาณ 14 กิโลเนาะค่ะพี่น้อง มาเที่ยวได้เนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง ป้าปะ เอ้า วันนี้มาเที่ยวไหนล่ะคะ
พัทยา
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 วันนี้มาเที่ยวพัทยาเพิ่นว่า เออ happy ไหมคะ happy มากไหมคะ โอ้ มานั่งดูสาวๆถ่ายรูป
เยี่ยมเลย
อันนี้เมนูอะไรนะ อะไรนะป้าป้าโคโค่
หวังป่าคู่
ป้าป้าโคโค่
signature เขา
signature
ว่างั้นนะ
กินไหม ชิมดูก่อนนะคะ
Signature
signature
เนี่ย
เป็ดน้อย
เห็นน้อยกินไม่ได้
เป็นไงบ้าง อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ตอนแรกข่อยนึกว่ามันกระโปงบักพร้าว <laughs> พี่น้อง เห็นอยู่ในรูปเป็นไงคะ
เออ
แซ่บอยู่ นึกว่ามันกระโปงบักพร้าว ช็อกโกแลต กินได้ มันทิชชู่มาหน่อย กินเลย
นี่ครับ
อันนี้ ภาษาไทยเรียกใบมิ้นท์นะคะ หรือว่าสะระแหน่ บ้านข่อยเอิ้นผักหอมป้อมเนาะพี่น้อง
ไอ้มน
<laughs> ผักใบม้วนว่าหั่นบ่น้องครูว่าบ้านข่อยเอิ้นผักหอมป้อม บ่กินเนาะ เอามาประดับซื่อๆ
อะไรอย่างนั้น
ข้างในก็จะมีกีวีนะคะ กีวีมีสตรอเบอรี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมะขามขั่วตัว <laughs> มะขามขั่ว
อืม
นี่อีหยังวะ
อะไรเงี้ย
มันเป็น <coughs> หูแล้ว มันคล้ายๆอัลมอนด์ไหม
อืม
แอลมอนด์แบบ
ตัว
ทำเป็นผงอ่ะ บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะบ้านนอกเขากรุง อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ลูกก็จังมัน
แคนตาลูปแคนตาลูป
ไม่ใช่ อันเนี้ย ลูกสีเนี่ยนี่มันเป็นแคนตาลูปฮะ
เชอรี่ เชอรี่
เชอรี่ เชอรี่หน่อยเจ้
ชามะนาวมาเลย
ชามะนาว บ่อะไรเจ็บคอ ชิมดูก่อนนะคะ หน้าตาดีนะคะ ชิมไหม
เป็นครีมๆเลย
ชามะนาว
แต่มันก็เริ่มแห้งแล้วนะ มันเหี่ยว ไม่มันเจอแดด
วันนี้มาซื้อวิวนะคะ เดินทางมาตั้งกวงตั้งไกล ถ้าแม่นบ้านข่อยเอิ้น บ้านข่อยก็สิเอิ้น บักอีหยังก็ฮึ บักหว่า บักหว่าคนโกนหน่วยสีนี่ รสชาติหวานหวาน
อาหารก็รอนิดนึงเนาะคนหลาย
คนเยอะ แต่วันนี้เขาบอกว่าคนไม่ค่อยเยอะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต เพราะว่ามันกระโปงบักพร้าวตอนแรก
อาหารไม่กินแล้วกินก๋วยเตี๋ยว
กินไหม
หาน้ำ
รอชาเขียวอีกหนึ่งแก้ว
โอ้โหแต่ว่าบรรยากาศคือโอ้โหโคตรได้เลย
ได้บรรยากาศดี
คือแบบ
ดีมาก
ผู้หญิงอาจจะมักแฮงเลยอะ
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายหยัง
บ้านนอกเขา
ลองเบิ่งอะไรบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่ง
บักฮุ่งกัน ก็ประมาณ บักม่วง มะม่วงสุก อ๋อลงได้สองฝั่งฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ฟังผม ฟังผมที่เป็น สุ่ม
เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ถ่ายรูปสวยมาก สวยมากพี่น้องงามงามงาม งามหลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หม่องถ่ายรูปสวยๆ พี่น้อง มื้อนี้ข่อยพามา Papa Beach นะคะ Papa Beach วิวงามงาม แต่ว่าเราต้องมาซื้อวิวเพิ่นเด้ถ้าบ่ซื้อวิวบ่ได้เข้ามาถ่ายรูปเด้นี่พี่น้อง มา ถ่ายรอบๆด้วยให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่